ธ.ก.ส.ออกมาตรการ ลดหนี้เดิมปล่อยเงินกู้ฉุกเฉิน ช่วยเกษตรกร 50,000-500,000 บาท กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารวันนี้วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2565 อยู่กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับนายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.เปิดเผยว่า จากสถานการณ์อุทกภัยที่สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินและพื้นที่ทำการเกษตรและผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของเกษตรกร ทั้งด้านการใช้ชีวิตและการประกอบอาชีพ และเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนดังกล่าว ธ.ก.ส.ได้จัดมาตรการลดภาระหนี้เดิมสำหรับลูกค้าที่มีสถานะหนี้ปกติ ผ่านมาตรการ 1 นะครับ การปรับปรุงโครงสร้างหนี้อย่างยั่งยืน ธนาคารจะพิจารณาขยายระยะเวลาการชำระหนี้เดิมพร้อมกำหนดชำระหนี้ใหม่ตามศักยภาพที่แท้จริงแต่ไม่เกิน 20 ปี 2. จ่ายดอกตัดต้น เมื่อลูกค้า ส่งชำระหนี้ธนาคารจะแบ่งภาระการตัดชำระหนี้ตามสัดส่วน ต้นเงินและดอกเบี้ยของจำนวนเงินที่ลูกค้าส่งชำระ 3. ชำระดีมีคืน กรณีลูกค้าชำระหนี้ถึงกำหนด จะได้รับการคืนดอกเบี้ย20%ของดอกเบี้ยที่ชำระจริงแต่ไม่เกิน 2,000 บาท ต่อรายนะครับเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาภาระทางการเงินแก่ลูกค้า ทั้งนี้นะครับตั้งแต่บัดนี้จนถึง 31 ธันวาคม 65 ส่วนลูกค้าที่มีหนี้เป็นภาระหนัก ธ.ก.ส.วางแนวทางการบริหารจัดการคุณภาพหนี้และฟื้นฟูศักยภาพลูกค้า เพื่อช่วยลดภาระหนี้สินและคลายความกังวลใจให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ ผ่านมาตรการดังต่อไปนี้นะครับ 1. จ่ายน้อยผ่อนคลาย ได้ลดดอกเบี้ยโดยลูกค้าชำระหนี้อย่างน้อย1% ของเงินต้น ธนาคารจะพิจารณา ปรับปรุงโครงสร้างหนี้พร้อมกำหนดชำระหนี้ตามศักยภาพแต่ไม่เกิน 20 ปี ในอัตราดอกเบี้ย MRR ซึ่งปัจจุบัน MRR เท่ากับ 6.50 2. ทางด่วนลดหนี้สำหรับลูกค้าที่เป็นหนี้ NPL ณ วันที่ 31 มีนาคม 65 เมื่อชำระหนี้เสร็จสิ้นเป็นรายสัญญา ธนาคารจะพิจารณาลดดอกเบี้ยค้างชำระตามสัดส่วน สำหรับลูกค้าที่มีหนี้ NPL ที่มีการโอนเพิ่มในปีบัญชี 2565 และมีสถานะ NPL ณ วันที่ 31 สิงหาคม 65 เมื่อชำระหนี้เสร็จสิ้นเป็นรายสัญญา ธนาคารจะพิจารณาลดดอกเบี้ยค้างชำระตามสัดส่วน ทั้งนี้ การลดดอกเบี้ยต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนด ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 31 ธันวาคม 65 และนอกจากนี้นะครับ ธ.ก.ส.ยังจัดทำมาตรการเสริมสภาพคล่องและฟื้นฟูลูกค้า เพื่อเปิดโอกาสให้ลูกค้าเข้าถึงแหล่งเงินทุนอัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อนำไปใช้สร้างหรือซ่อมแซมที่อยู่อาศัย โรงเรือนการเกษตร เครื่องมือ เครื่องจักรกลการเกษตร รวมถึงการฟื้นฟูการผลิตที่ได้รับความเสียหายจากภัยธรรมชาติ หรือภัยพิบัติ และลดปัญหาการก่อหนี้นอกระบบวงเงินรวม 20,000 ล้านบาท ประกอบไปด้วย 1. โครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายใช้ชีวิตประจำวัน และค่าใช้จ่าย จำเป็นฉุกเฉิน เพื่อเสริมสภาพคล่องการเกษตร เช่น ค่าอุปโภคและบริโภคที่จำเป็น อัตราดอกเบี้ย 0% 6 เดือนแรก เดือนที่ 7 คิดดอกเบี้ย MRR วงเงินรายละไม่เกิน 50,000 บาท 2. โครงการสินเชื่อ ฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อเป็นค่าซ่อมแซมบ้านเรือนและทรัพย์สิน ค่าซ่อมแซมเครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรที่ได้รับความเสียหาย ค่าใช้จ่ายในการทำการเกษตรรอบใหม่ วงเงินรายละไม่เกิน 500,000 บาท อัตราดอกเบี้ย MRR -2 จึงขอให้เกษตรกรอย่ากังวล ในช่วงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยธ.ก.ส.พร้อมเข้าไปดูแลและช่วยเหลืออย่างเต็มที่สำหรับเกษตรกรผู้ประสบภัยดังกล่าว สามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่ธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center 025550555 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง